ครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องกอพิลาไซครับ DumpTruck ไทยแลนด์พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ติด ติดสองคันเลยครับ เจ้าก็เฮ็ดเฮาก็ติด เดี๋ยวจะเอาเมกาครับ มาดึงครับ โซ่เฮาบ่นี่เว้ย
พอแล้ว
มา พอ พอแล้ว มันบ่มีหมองกูมันแม่นนี่มันบ่แม่น
พออยู่บ่ พอแล้ว
บ่แล้วมันไปก่อแบบนั้นมันจะก่อได้บ่ก่อไหม
ตัวตี ว่าขางกันซี่มันมันจะแข็ง
ของพี่เลย ของใส่ดำลงมาเลย
แต่ว่าก็แข็งอยู่เด้อ
โอ้ยแข็งอยู่แต่ว่ามันก็ บ่น่าสิแม่นหม่องลาก
ว่าขางกันซี่ใต้กันซี่มันน่ะ